กูอย่าไปแหลงเป็นอะภาษาอังกฤษของมัน ภาษาอังกฤษ ลูกสุนัข the dog ลูกแมว the cat ลูกหมู the pig ลูกวัว the แม ลูกวัว the แม ลูกสุนัข the dog กะลามะพร้าว the plok เยี่ยวใส่รังแตน ดอควอก ฮ่า แหลงเป็นแล้วกูคำหนึ่ง แหม เขาก้าวอาเซียนแล้วกูต้องได้กูคำหนึ่งเนี่ย เยี่ยวใส่รังแตน ดอควอก บ้ากัน ได้เพนะมึงนะเก่งร้อย อ้าว เดี๋ยวไม่แก่มันยากนี่ ก็เปิดได้สอนกันลุยว่างนี่ภาษาอังกฤษ มึงจับ เอาจับ ถามมาเลย ได้เลย ได้เลย ชาวนา farmer ชาวนา farmer คุณครู teacher คนขับรถ โชเฟอร์ ช่างตัดผม barber barber ซื้อทุกงวดนั้น ไม่จ่ายอันแม่มึง วันที่ 16 วันที่ 1 ซื้ออันไอ้แม่มึง barber นะ อันนี้ช่างตัดผม barber อ๋อ พ่อ father แม่ mother พี่สาว sister พี่สาว sister ถ้าสมมุติว่าพี่สาวเรานุ่งผ้าถุง แต่แกไม่ได้นุ่งกางเกงใน พี่สาว พี่สาวเรานุ่งผ้าถุง แต่แกไม่ได้นุ่งกางเกงใน ทีนี้แกไปนั่งแค่เก้าอี้ ถึงผ้าถุงอันตกท้องช้าง ถึงเราเห็นไอ้อันของพี่สาว ถึงเราทำพรือ ไม่ยาก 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 มึงเดินเข้าไปกระซิบที่ข้างหูพี่สาวมึง แล้วแหลงเป็นภาษาอังกฤษเลย แหลงว่าพรือ Sister sit down please โอ้โห บรรลุเธอ อ่ะ บ้าครัน เอาละลูก เห็นทีว่าพ่อต้องออกเดินทางแล้ว
ค่ะพ่อ เดี๋ยวลูกจะไปส่งพ่อที่หน้าเมืองนะจ๊ะ
ได้
เชิญทางนี้จ้ะพ่อ
มาตานวูดกันเว้ย เฮ้ย โอ้ หนูสาวเลยมาหนู ไอ้หำหันไปเลยเดี๋ยวจ้ะ เคยมา ไอ้ยา สวยเว้ย โอ้ มาทางนี้ก่อน น้องสาว มาทางนี้ก่อน ไอ้ยา เลย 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 ให้รู้เด็กแค่ไหนเว้ย อยู่สิบล้อเสียหลักยังหักหลบ ไอ้ยา สวยจัง อยู่นะเป็นพรีเซนเตอร์สุริยาหีบศพ หวัดดีน้องสาว ฮัลโหล รัง ฮัลโหล You What is your name? รัง What is your name? My name is หำ อ๋อ Yes ไหม ฮะ Yes ไหม ฮะ Yes ไหม Yes อ๋อ Yes ก็ yes <laughs> No, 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 no.
โอ้ยเว้ยรังนี้ไม่ใช่รังกะคนไทยค่ะอ๋อ คนไทยค่ะ คนแก่น้อยอะน้อง เออนี่กะแม่ไม้ขวนเกยอ๋อ แม่ไม้ขวนเกยค่ะ ชื่อไรอะน้องน้องชื่ออามาลา ชื่อไรก็อามาลา พี่ชื่อไรอามาปรึก คนลังอามาพาด แม่มชื่ออย่ายกขึ้นรถ อยู่ช่วยจังน้องเจ้าอยู่ช่วยมึงเลยอยู่มาดาราลุยเฮ้ น้องเจ้าค่ะ น้องรู้ไหมว่าน้องอยู่ช่วยตาคมอะตาคม ดวงตาเป็นประกายดวงตามีออร่าตาโตตาค่อยอ่านเลยอะ ขอบคุณค่ะ พี่ขา ครับจุดเด่นๆอยู่แก่ตาจุดลำขาอยู่ใต้ดื้อค่ะไอ้ยา ร้อยเว้ยร้อยเว้ยกรอนนี้โดนใจไว้โดนใจ พี่คะครับ กินเหล้าทำให้เมากินเราทำให้มันนะคะไอ้ยา โดนใจโดนใจ น้องครับขา ถึงหน้าตาผีจะติดลบแต่ถ้าลองขอบแล้วน้องจะติดใจนะไอ้ยา ร้อยเว้ยกรอนนี้โดนใจโดนใจโดนใจ น้องครับขาทำบุญโดยเงินเป็นเศรษฐีทำบุญโดยนางควานะโอ้ย ใช่เหรอวะ <laughs> ถ้าไม่อยากเก็บจิ้มอย่ามายิ้มไม่พี่โอ้ย บ้าครันอย่าไปตื้มพี่น้องเออ ท่านผู้ชมนะครับเล่แบบศิลปะศาสตร์กับศิลป์มันอยู่คู่กันนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของไอ้เจ้านี้ เนี่ยเอกลักษณ์นิสัยใจคอมันอันนี้ มันชอบแรงยาบมันชอบพูดยาบปะเนี่ยพี่น้องอย่าไปตื้อมันกว้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องจ๊ะค่ะ พี่อยู่รอจังเลยอาชีพทำไมได้อะคะโอ้พี่เป็นนักร้องน้องเป็นนักร้องครับ
โอพากายด้วยรากิน จากตินทาน พากายด้วยรากินจากตินทานจะจอมมานเดินทางกลางไพรสี จับตะบองของตะมินจิตกายีตั้งสักทีออกจากไม้ ให้ทานจม ก็ตั้งสักทีออกจากไม้ ให้ทานจมยา พี่ทองครับ
ครับ
ตอนนี้เราสืบหาเสด็จแม่พิมพาวันและน้องการะเกด
ครับแต่ว่ายังไม่เจอน้องเออนั่งพักผ่อนกันก่อนน้อง
ครับพี่ โอ้หลายวันแล้วเรามาลง โอ้แม่ป้าพ่อลุงเอ้ย โอ้หลายวันแล้วเรารีบรุกบุกป่าไพรป่าเศร้าใจถึงจนนี้ทุกวี่วัน เวรเราสร้างปางใดก็ไม่รู้ตนสู้ดวงชะตา พอมาแปลพัน ลำบากกายและใจไปทุกวันจะเกตกันทุกใจ ไม่บายเลยโอแดดร้อนหนักเราปักกาย โอ้ยานะ
พี่ทองครับ
ครับ ตอนนี้เราไม่ได้ทราบข่าว ว่าเสด็จแม่พิมพาวันและน้องการะเกดอยู่ที่ไหนพี่
ครับแต่อย่าคิดไรมากเนาะนะอย่าคิดมาก เราสืบมาหม่อมแม่พิมพาวันและน้องการะเกดให้เจอเนาะ
ครับ แต่ว่าตอนนี้แดดร้อนเหลือเกินพี่
ครับนั่งพักผ่อนกันก่อนเนาะนั่งให้พอหายเหนื่อย ให้แดดร่มลมตกค่อยออกเดินทางกันต่อ ครับผม ทีนี้ระหว่างนั่งพักผ่อนไอ้แก้ว มีกิจกรรมทำกันมั่ง พอได้คลายเครียด พอได้หายเหนื่อย เดินทางกันมาเหนื่อยพอสมควรแล้ว ทายปัญหากันพรือ ทายปัญหา เออ ได้ เดี๋ยวกูถามเอง ถึงมึงตอบ ได้ มึงถาม เออ กูถามเอง กูถามว่าพระนู้เขาพระนี้เขาตรงกลางคลองไอ้ไหร คลองถูก วะ ขนาดบอกให้ยังทายถูกนะ เก่งกาจ ข้อต่อไป กูถามว่า ยุงไอ้ไหรขบแล้วเป็นไข้เลือดออก ยุงลาย ถูก ยุงไอ้ไหรขบแล้วต้องฉีดยารอบดือ ยุงหางหมา มันเกี่ยวไรยุงหางหมา เอาหางหมามึงไปยุง ขบได้ฉีดยารอบดือ ถูก โอ้ ปัญญาเว้ย เอาข้อต่อไป กูถามว่าเดือนไอ้ไหร 30 วัน กันยายน เดือนไอ้ไหร 28 วัน กุมภาพันธ์ เดือนไอ้ไหร 31 วัน สิงหาคม เดือนไอ้ไหร 45 วัน เดือนครึ่ง ถูก โอ้ ปัญญาจริง มาทันกูไหม ข้อต่อไป กูถามว่ารถไอ้ไหรสี่ล้อ รถยนต์ รถไอ้ไหรสองล้อ รถมอเตอร์ไซค์ รถไอ้ไหรไม่มีล้อ รดน้ำผัก ถูก ข้อต่อไป กูถามว่าดินไอ้ไหรทำโอ่ง ดินเผา ดินไอ้ไหรเขียนหนังสือ ดินสอ ดินไอ้ไหรอยู่บนหวัน ดินพระอ ถูก ไอ้ไหรดินพระออยู่บนหวัน เอาดินพระออยู่บนหวัน ข้อต่อไป กูถามว่าประเทศไทยมีประชากรกี่คน 60 กว่าล้านคน ถูก ชื่อไอ้ไหรมั่ง โอ้ย ผมกูทำพรือตอบถูกล่ะ ยังไม่รู้กี่สิบพันชื่อดู เอาไอ้เอิญที่ไอ้เอิญ มึงถามของไอ้ถึงตา ถามของไอ้กูแลเห็นแก่ถึงตา ถามสิ่งแก่ถึงตา ถามของไอ้ถึงตา กูได้ตอบถูก ถามของไอ้อยู่ถึงตา เออ กูถามว่าขนตามึงยังกี่เส้น โอ้ กูได้ฆ่าจริง เอาไอ้เอิญ ไอ้เอิญ กูถามว่า เวลาบวชก็โกนหัวกับไอ้ไหร โกนหัวกับใบมีด ผิด โกนหัวกับคิ้ว ถูก โอ้ ปัญญาจริงเว้ย ข้อต่อไป กูถามว่า หมาหนึ่งตัวกินข้าวหนึ่งจานใช้เวลา 5 นาที หมาหนึ่งตัวกินข้าวหนึ่งจานใช้เวลา 5 นาที ถ้าหมาสี่ตัวกินข้าวหนึ่งจานใช้เวลากี่นาที 4 5 20 20 นาที ผิด 25 นาที เพราะต้องควัดกันก่อน 5 นาทีจึงจะได้กิน ถูก ไอ้ยะ โอ้ ปัญญาเว้ย เอา พันนี้ว่ากูถามมั่งว่า เอาถามมา ถามมา มึงรู้จักยุงไหม รู้จักเลย กูถามว่ารูยุงอยู่จังหวัดไหน แล้วกูตอบพรือ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ผิด อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผิด อยู่จังหวัดสงขลา ผิด อยู่จังหวัดพัทลุง ผิด ยอม ผิด อ๋อ ยังยอมแล้วยังผิดเหล่า เฉลยมาจ้ะ รูยุงอยู่จังหวัดไหน รูยุงอยู่จังหวัดไหน รูยุงอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วไหนรูยุงอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พรือ คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถ้าเราดูตามแผนที่ประเทศไทย ประจวบอยู่ใต้เพชรบุรี เพราะฉะนั้นถ้ารูยุงอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แสดงว่ารูยุงอยู่ใต้เพชร รูยุงอยู่ใต้เพชร ไปแล้ว ไอ้ไรรูยุงอยู่ใต้เพชร ไม่มีใครใจเดียวกู ไอ้หนูคนหน้าโรงเขาโว้กันดังว้าวเร็วหนู คนนึกออกเร็วหนู รูยุงอยู่ใต้เพชร มึงโบยตายโหง ไอ้ไรรูยุงอยู่ใต้เพชร กูไม่รู้เรื่อง มึงลองปลิ้นนอกออกในแล แล้วปลิ้นนอกออกในหมายความว่าพรือ รูยุงอยู่ใต้เพชร ฮะ รูยุงอยู่ใต้เพชร รูเจ็ด โอ้โห ผมฉลาดจริงไอ้จอน ฉลาด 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 แม่ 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 บ้าแล้ว รูยุงบ้าแล้ว ไอ้ร้อย ไอ้กล้องเก็บมันกระตาโลง มึงงัดไปเลยข้างหลังดู ไอ้ร้อยข้างหลังดู ไอ้ร้อยว่าข้างหลังดู ไอ้กา โอ้โห แม่พี่ พี่อันนี้ พี่ไอ้ยันแม่ม โอ้ แม่เป็นไอ้ร้อย มาแต่ไหนอะพี่ มาแต่เปลวแหละ พี่มาแต่ไหนอะ ถามบ้าๆ เอาหนูไอ้ทอง ปะ รู้จักกูกันหนู ไอ้ทองไหมอัน รู้จักกูกันหนูพี่นี่ <laughs> ไอ้ทองกว้างกว้างกรันขนาดพี่ยังรู้จักลุย เออ ร้อยเก่ง ไอ้ทองไหมล่ะหนู มันแหละ นี่พ่อเฒ่ามึงนี่ โอ้ พ่อเฒ่า โอ้ พ่อเฒ่า เออ พ่อเฒ่าครับ เออ พ่อเฒ่า เออ พ่อเฒ่า เออ มาเข้าขวัญกูบอกเบย กูผิดมาจากแม่ เอาแหละ เฉย เกลียด ตายไปเลยยังตามมาผลาญลูกหลาน ไปเถอะลูก โบโซเป็นคนดี กูมาช่วยเหลือ กูรู้ว่าตอนนี้โบโซกำลังสืบหาพระนางเจ้าพิมพาวัน ตอนนี้พระนางเจ้าพิมพาวันสั่งสอนชาวมารอยู่ที่เมืองยักษ์ ทีนี้ยักษ์พะเนินรันต้องการจะเอาพระนางเจ้าพิมพาวันเป็นเมีย โซไปทางทิศบูรพาเลยจะพบพระนางเจ้าพิมพาวัน แต่ต้องออกเดินทางไปให้เร็วที่สุด เร็วที่สุด เพราะตอนนี้พระนางเจ้าพิมพาวันกำลังตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ไปเร็วๆ ลูก ไปเร็วๆ ไปพี่ทอง ออกเดินทางพี่ สืบหาเสด็จแม่ให้พบเจอไปพี่ ไปทอง ไป ไป ไปเร็วๆ ออกเดินทางเร็วๆ พ่อเฒ่า พ่อเฒ่ากลับ ไอ้อะโหล นี่เติ้นนี่ไปไหนอะ กูไปเกิดแล้วแหละ อีไปเกิดแล้ว เออ กูมาบอกทางให้โบโซ กูหมดเวรหมดกรรมแล้ว โอ้ หมดเวรหมดกรรมแล้ว อีไปเกิดแล้ว เออ อีไปเกิดแล้วลูก เออ แต่ว่าเลยไปเกิดก็จริงอะ แต่กูไม่รู้แหงว่าอีไปทางไหน ไม่รู้แหง เออ ไม่รู้แหงทางไปเกิด โอ้ นี่เติ้นไม่รู้แหงทางไปเกิด เออ มึงรู้ไหม อ๋อ รู้แหละ ทางไปเกิดมีสองทาง อยู่ถึงกันเติ้นอย่าหลง ทางล่างรูดำๆ มันทางไปขี้ อย่าไป ไซอะ เหม็นขี้ และทางไปเกิด ทางไปเกิดอยู่ข้างบนรูแดงๆ แควกแล้วลอดไป ป่านนี้ไปเกิดได้ไหม ป่านนี้รูบูดแล้ว ค่อยไปเกิดต่อเช้านะ ไปอะ ป่านนี้เหม็นลูกตอตายโหงเลย ไปตา เออ ไปเลยลูก เออ นี่ในเติ้นกะอีไปเกิดแล้วนะ เออ อีไปเกิดแล้ว ก็อย่าให้เสียเที่ยว ผมออกปากเติ้นสักนิดต่อเดียว ออกปากกูไปไหนอะ ให้เติ้นไปยืนอยู่ข้างถนน ให้กูไปยืนอยู่ข้างถนน เออ ยืนอยู่ข้างถนน ให้เติ้นไปยืนอยู่ข้างถนน เตะแกเปลี่ยวๆ อะ ยืนข้างถนน เตะแกเปลี่ยวๆ เออ แล้วรอแล ฮะ ยืนท่าแล ใครที่กลับบ้านก่อนหนังเลิก เติ้นหลอกเลย ฮะ ได้ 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 เออ ยืนกล่าวอยู่ข้างถนนนะ ใครที่ขับรถออกจากงานก่อนหนังเลิก เติ้นหลอกให้ขี้ฉูดเลย ได้ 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 เออ ไปยืนอยู่ข้างถนน เตะแกเปลี่ยวๆ อะ แล้วยื่นมือให้ยาวๆ วักมือไปกัน ไปกัน ไปกัน ให้เป็นแหละ ไม่ปักซ้อนไหม แลกันว่านี่ใคร นี่ผีนะเว้ย ผี สอนผีให้หลอกคน สอนมนต์ให้ฤๅษี สอนเข้ให้ว่ายน้ำ กูเป็นแล้วไม่ต้องห่วงนะ เออ ไปตะพ่อเฒ่า นะ ไปหลอกคนที่กลับก่อนหนังเลิก ได้ เดี๋ยวโบ๋ที่นั่งแลจนหนังเลิกอะ ให้กูทำพรือ โบ๋ที่นั่งแลจนหนังเลิกอะ เติ้นค่อยไปบอกเบอร์เขาแล ได้ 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 เออ ให้เขาได้ถูกเบอร์ถูกหวย มึงให้กูไปบอกเบอร์เขาจริงนี่ เออ กูก็ไม่รู้บอกเขาพรือหรอก ว่ากูเองก็งวดชนงวดอยู่ เห็นแม่มแดกไปถึงผีนะเบอร์นี้ ไป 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 ไป
พอได้เวลาพัฒน์น้อยก็ลาพี่น้องแล้ว โอ้ย ครับพี่น้องครับ 5 ชั่วโมงรับใช้พ่อแม่พี่น้องกันมานะครับ ครับ 5 ชั่วโมงรับใช้พ่อแม่พี่น้องกันมานะครับ ก็สมควรแก่เวลา โอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับ พ่อแม่พี่น้องมีงานการไรเบอร์โทรศัพท์นะครับ อยู่ที่ฉากด้านล่าง หรือว่ามาขอนามบัตร นามบัตรของนายหนังนะครับ ที่ข้างโรงก็ได้นะครับ ค่ำคืนนี้ต้องกราบขอบพระคุณ